ก็ขอเจริญพร ญาติโยม พุทธบริษัท เรียกว่า พุทธบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะ คุ้มวัดนิคมกิติยารามมีหมู่บ้านพุทธนิคมหมู่สิบเอ็ด หมู่บ้านนิคมพัฒนาหมู่สิบแปดหมู่บ้านค้อเหนือกุดลาดหมู่สิบสอง ที่เรามาทำบุญที่วัดนิคมกิติยารามเป็นประจำวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญเป็นวันมงคลอันยิ่งใหญ่ เรียกว่าชาวไทย เรา ที่นับถือพระพุทธศาสนา วันนี้เป็นวันพระ และก็ยังเป็นวันเฉลิม พระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบในปัจจุบันนี้ เราทำบุญวันนี้ เราถวาย ในส่วนหนึ่งก็คือทำบุญไปให้ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องผู้ที่ ลมหายตายจากไป และส่วนหนึ่งบุญนั้นก็เป็นของเราเองที่เราทำและได้ทำบุญวันมงคลวันมหามงคล ครบหกรอบนะ จะได้ครบหกรอบได้เจ็ดสิบสองปีอายุถึงเจ็ดสิบสองปีนี้ ถ้าคนเราก็หาว่ายากอยู่แล้ว แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ละพระองค์ทุกพระองค์อายุถึงเจ็ดสิบสองพรรษา ถือว่ายากแต่ ในประเทศไทยของเราในปัจจุบันนี้ เราท่านทั้งหลาย คำว่าผู้ที่เป็นปู่ย่าตายายที่สร้างบ้านแปลงเมือง ถ้าเป็น หมู่บ้านพุทธนิคมของเราก็ปู่ย่าตายายที่สร้างหมู่บ้านนี้ขึ้น เราก็ระลึกนึกถึงคุณของปู่ย่าตายาย ส่วนที่สร้างบ้านแปลงเมืองอย่างเช่นพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ เราก็ระลึกนึกถึง คุณของท่าน คุณอันประเสริฐของท่านถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์ที่ปกป้องคุ้มครอง พระพุทธศาสนาคุ้มครองประเทศชาติเรานี้ บางทีประเทศไทยของเราอาจจะเป็นเมืองขึ้นของชาติใดชาติหนึ่งประเทศใดประเทศหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจงภูมิใจว่าประเทศไทยเราคำว่าไทยก็คือไม่เป็นทาสของใคร ไม่เป็นทาสของประเทศชาติอื่น เพราะฉะนั้นเราจงภูมิใจมีพระมหากษัตริย์ที่ปกป้องคุ้มครอง มาทุกยุคทุกสมัย เรียกว่าสมัยกรุงสุโขทัยสมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยกรุงธนบุรี และสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนี้ มีพระมหากษัตริย์ ที่ ทรง รบเพื่อจะ สร้างบ้านแปลงเมืองให้พวกเราและก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อย่างเช่นสมัยกรุง ธนบุรีพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ท่านได้พระราชนิพนธ์ไว้ว่าอันตัวพ่อชื่อว่าพญาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินเพื่อเป็นพุทธบูชา แด่พระศาสดาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน ห้าพัน ปีสมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชมถวายโคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้าชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนาศาสนาคงอยู่คู่องค์กษัตราพระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน พระศาสดาก็หมายถึงพระพุทธเจ้าของเราฝากไว้ ฝากพระมหากษัตริย์และก็พระศาสดานี้คู่กันคู่กันไป บ้านเราประเทศไทยเราถึงมีพระมหากษัตริย์และก็พระพุทธศาสนา เรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยนี้ ในปัจจุบันเหมือนกัน รัชเกล้าราชการที่หกท่านได้พระราชนิพนธ์ไว้ว่าเมืองใดไร้ทหารหาญ เมืองนั้นไม่นานต้องเป็นข้าเมืองใดไร้จอมพาลาเมืองนั้นไม่ช้าต้องอับจน เมืองใดไร้มนตรีเลิศเมืองนั้นจะเกิดขัดสน เมืองใดไร้ศิลปะโสภณเมืองนั้นไม่พ้นต้องเสื่อมทราม เมืองใดไร้กวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วคนยาม เมืองใดไร้สตรีงามเมืองนั้นย่อมขาดความภูมิใจ เมืองใดไร้ดนตรีเลิศเมืองนั้นไม่เพิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอันอำไพเมืองนั้นต้องบรรลัยแน่นอน สำคัญที่สุดก็คือเมืองใดไร้ธรรมอันอำไพเมืองนั้นต้องบรรลัยแน่นอนญาติโยมทั้งหลาย เราเป็นชาวพุทธเรานับถือพระพุทธศาสนา เรียกว่า นับถือพระพุทธเจ้า เป็นผู้นำ พระธรรมเป็นแผนที่พระสงฆ์เป็นพี่เลี้ยงคอยประคับประคองให้เราเดินถูกที่ถูกทางในการที่เดินนี้ ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบ แต่ไม่ต้องพูดถึงว่าสิบประการแค่สามประการนี่แหละบุญกิริยาวัตถุสามประการคือทานามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทานศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาเราก็ปฏิบัติเอาวันนี้ เป็นวันพระญาติโยมทั้งหลายจะมาปฏิบัติไม่ต้องรักษาศีลแปดก็ได้ ว่างมาก็มาเดินจงกรมนั่งสมาธิกับ พ่อแม่ที่รักษาศีลแปดไม่เป็นไรมีเวลามากน้อยเท่าไหร่เราก็ทำเอาไม่จำเป็นต้องว่ารักษาศีลแปดเพราะการปฏิบัติธรรมนี่ไม่จำเป็นต้องว่าต้องใส่เสื้อสีขาวใส่เสื้อสีอะไรต่างๆทำได้หมด แม้แต่ว่าศาสนาอื่นอยากจะมาทำก็ได้ ประเทศอื่นก็สามารถที่จะปฏิบัติได้เป็นฝรั่งเป็นจีนเป็นลาวเป็นญี่ปุ่นเป็นอะไรต่างๆอเมริกาก็ทำได้เหมือนกันการปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษานี้มีปฏิบัติธรรมมีครูบาอาจารย์มาปฏิบัติธรรมเราก็มาปฏิบัติในช่วงที่เป็นวันพระวันนี้อาตมาภาพในนามตัวแทนคณะสงฆ์วัดนิคมกิติยารามก็ไม่พูดมากจนเกินไปสุดท้ายอาตมาภาพขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บารมีพระเจ้าใหญ่พุทธมงคลอุบลมิ่งโมรีที่ประดิษฐานอยู่ศาลาการประเรียนชั้นที่สองวัดนิคมกิติยารามพระเจ้าใหญ่สังกัจจายวัดนิคมกิติยารามบุญกุศลที่คณะสงฆ์วัดนิคมกิติยารามได้ประพฤติปฏิบัติมาในอดีตชาติปัจจุบันชาติและได้ทำในวันนี้บุญกุศลที่ญาติโยมเคยให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนามาในอดีตชาติปัจจุบันชาติและได้ทำในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะภารวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษาให้ญาติโยมทั้งหลายให้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปัตถวันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องผ่านให้เจริญยิ่งด้วยอายุ วันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมประกอบไปด้วยกุศลอันหนึ่งถ้าท่านทั้งหลายมีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้พ้นจากความทุกข์ในวัฏสงสารทุกท่านทุกประการเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวาชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที โยโกภวะอภิวาทนาเส เรสเนจังวุฒ ปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏ
ตโกภาลวัต
ตโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวราโสกาสาตุจุปันนวะอเนกาอันตรายาปิเวนาสันตุจเตชะสะชยเสติทนังราพังโสติปะกยังสุขังวรังสิริอายุจวันโนจะโพคังโวเทจยสวะสตวาสาจะอายุจะเชวเสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรา
ขันตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต